สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเรื่องราวจากผู้ฟังทางบ้านนะครับ ฝากมาที่ทางแฟนเพจ My-Html Thailand กับ EP ที่ 13 เรื่องของเขมร เรื่องราวนี้เกิดขึ้นมาเมื่อ 3 ปีก่อน ซึ่งในตอนนั้น นาเรียนจบมัธยมตอนปลาย นามีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ทั้งสองคนมักไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ เรียกว่าตัวติดกันเลยนั่นแหละ หลังจากจบม.6 แล้ว ทั้งสองคนจึงตัดสินใจว่าจะไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเดียวกัน ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคตะวันออก นากับเพื่อนได้มาหาห้องพัก ซึ่งหอพักที่เข้าไปติดต่อนั้น เจอยายคนหนึ่งเป็นคนดูแลหอ อายุประมาณ 6-70 ปี ยายพาเดินดูห้องพักที่ยังว่างอยู่ พวกเราตัดสินใจที่จะเอาห้องพักที่อยู่บนชั้น 4 ข้างบนเป็นดาดฟ้าเอาไว้ตากผ้าได้ แต่ที่สังเกตอย่างหนึ่ง ช่วงเวลายายแกเดินพาไปดูห้องพัก แกเป็นคนพูดน้อยมากๆ แบบว่าถามคำตอบคำเลยทีเดียว แต่นาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แกเล่าให้ฟังว่า ห้องที่เราเลือกเนี้ย จริงๆเป็นห้องของหลานแกมาก่อน ตอนนี้หลานแกไปเรียนต่อที่เมืองนอก แกจะปล่อยทิ้งไว้ก็เปล่าประโยชน์ จึงตัดสินใจปล่อยให้เช่า ซึ่งห้องนี้จะพิเศษกว่าห้องอื่นๆ คือเป็นห้องที่ใหญ่กว่า และมีเฟอร์นิเจอร์มากกว่าห้องอื่นๆ นาจึงตัดสินใจเอาห้องนี้ เพราะมองดูแล้วบรรยากาศดีโอเคมากๆ และยายแกเองก็คิดค่าเช่าราคาเท่ากันกับห้องอื่นด้วย จึงทำให้นาและเพื่อนตัดสินใจได้ไม่ยาก นาและเพื่อนได้ทำการย้ายข้าวของเข้ามาอยู่ในห้องนี้ในวันถัดไปเป็นที่เรียบร้อย ผ่านไปประมาณ 3 วัน เพื่อนของนาเริ่มมีอาการแปลกๆ ซึ่งตอนแรกนาเองก็ไม่ได้เอะใจอะไร อาการแปลกๆที่ว่านั้นคือ เพื่อนนามักจะเดินไปหายายเจ้าของห้องและสวมกอด ก่อนที่จะเดินออกไปเรียน เพื่อนนาทำแบบนี้มา 3 วันติด ตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่ตั้งแต่วันแรก ที่แปลกใจก็คือนาและเพื่อนไม่เคยรู้จักยายคนนี้มาก่อน แต่ดูเหมือนเพื่อนของนาจะสนิทกับยายมาก เวลานาถามเพื่อน เพื่อนก็ไม่ตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ นาก็ได้แต่สงสัยและเก็บไว้ในใจ จนอยู่มาวันหนึ่งในเวลาประมาณ 3 ทุ่ม เป็นวันที่นานอนไม่หลับจึงนอนพลิกตัวไปพลิกตัวมา และสักพักหนึ่งจึงตัดสินใจลุกขึ้นเดินไปยังห้องน้ำเพื่อล้างหน้า กะว่าจะมานั่งดูทีวี ระหว่างที่นาเดินเข้าไปห้องน้ำนั้น นาก็ได้ยินเสียงเปิดประตู นาจึงหันไปดูปรากฏว่าเป็นเพื่อนของนากำลังเดินออกนอกห้องไป นาจึงรีบเดินตามเพื่อนไป และจับมือเพื่อนไว้และถามว่าจะไปไหน แต่เพื่อนก็หันกลับมาผลักนาจนล้มลง นาลุกขึ้นและเดินตามเพื่อนไปต่อ ระหว่างที่ลุกขึ้นนั้นมองไปอีกครั้งก็มองไม่เห็นเพื่อนอยู่ตรงหน้าแล้ว นาคิดในใจว่าอะไรวะเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นก็มันยืนอยู่ตรงข้างหน้านี้เองแล้วอยู่ดีมันหายไปไหนได้ นาจึงตัดสินใจเดินตามหาเพื่อนไปเรื่อยๆและก็มาหยุดที่ชั้นหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องพักของยายเจ้าของหอ นาเคาะประตูเพื่อขอความช่วยเหลือจากยายเจ้าของหอพัก นาเคาะประตูและเรียกอยู่ประมาณ 3-4 ครั้งแต่ยายแกก็ไม่เปิดห้อง นาจึงคิดว่ายายแกคงไม่อยู่ห้องหรือว่าหลับไปแล้วแน่ๆนาจึงตัดสินใจเดินหาเพื่อนในจุดอื่นๆต่อไป อยู่ดีๆนาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังแว่วๆผ่านหูนาไปว่าเพื่อนอยู่ในห้อง เสียงนั้นเบามาก นาเลยหันมองซ้ายมองขวาแต่กลับไม่เห็นใคร หัวใจนาเริ่มเต้นแรงมาก เพราะตัวนาเองเป็นคนที่กลัวผีมากๆนาคิดถึงเสียงเมื่อครู่นี้ว่าเป็นเสียงของใคร นาพยายามข่มใจไม่ให้กลัวและรีบเดินกลับห้องไปทันที โดยที่ไม่คิด จะรอถามยายอีกครั้งอีกใจหนึ่งก็คิดว่าเป็นห่วงเพื่อนอีกใจหนึ่งก็กลัว เมื่อนาขึ้นมาถึงชั้น4แล้วกลับไปที่ห้อง ก็พบว่าเพื่อนของนานั้นนอนอยู่ที่เตียงตามปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งทำให้นาแปลกใจมาก นาคิดในใจว่าหรือว่าเมื่อกี้เดินสวนกัน ถึงทำให้หาไม่เจอ ตอนนี้ในใจก็เริ่มกลัวหนักจะถามเพื่อนก็ไม่กล้ากลัวเพื่อนจะเป็นผีเหมือนในหนัง จึงได้แต่กลับไปที่เตียงตนเองแล้วก็ผ้าคลุมโปง ในใจคิดว่าพรุ่งนี้ค่อยถามมันละกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เรื่องราวในคืนนี้มันไม่ได้จบแค่นี้ นามีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครมากอดรัดนาไว้ทั้งคืน ซึ่งมันเป็นการกอดที่แน่นมากทั้งที่ก่อนหน้านี้เพื่อนนาไม่เคยนอนกอดนาเลยสักครั้งหนึ่งด้วยความไม่กล้านาเลยไม่เปิดผ้าห่มออกมาดูเพราะกลัวมากคืนนั้นด้วยความเพลียนาก็นอนหลับไป ตื่นมาตอนเช้านาก็ตื่นขึ้นไปอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าตามปกติ แต่เพื่อนของนายังไม่ตื่น นาก็ไม่ได้ปลุกเพื่อนปล่อยเพื่อนนอนหลับต่อไป เพราะว่าวันนั้นเป็นวันเสาร์ไม่มีเรียน แต่ในใจก็อยากให้เพื่อนตื่นเพราะมีคำถามมากมายรอให้เพื่อนตอบ ว่าแต่เมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นความฝันหรือความจริง นาจินตนาการเองไปหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงนะนาคิดอยู่ในใจอยู่นาน ก่อนตื่นจากภวังค์เพราะได้ยินเสียงเพื่อนเรียก เสียงที่เพื่อนนาเรียกนานั้นเป็นเสียงที่เย็นจับใจมาก มันเป็นเสียงเนิบๆช้าๆว่านา นาหลุดออกมาจากความคิดเมื่อครู่หันไปมองที่เพื่อน ด้วยความสงสัยก่อนที่จะสังเกตใบหน้าเพื่อนที่มองนาตอนนั้นเองมันไม่ใช่ใบหน้าของเพื่อนนาสักทีเดียวกลับกลายเป็นใบหน้าซ้อนอยู่นาขยี้ตาและมองดูอีกครั้งอย่างไม่เชื่อกับสายตาตัวเองคราวนี้ไม่พบภาพเดิม คงคิดว่าตัวเองตาฝาดไปแน่ๆนาถามเพื่อนว่าตื่นแล้วเหรอเมื่อกี้เรียกเราใช่ไหมเพื่อนนาตอบกลับมาว่าใครเรียก เราก็เพิ่งตื่นนอนเมื่อกี้นี่เองเราเห็นนาจ้องมองเราอยู่ตั้งนานแล้วก็ขยี้ตา พอนาได้ยินสิ่งที่เพื่อนพูดก็ยิ่งทำให้สับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา นี่ก็เวลาเช้าแท้ๆทำไมถึงเกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นได้ พอนาตั้งสติได้จึงเรียบเรียงสิ่งที่เกิดขึ้น จึงเอ่ยถามเพื่อนไปว่า เมื่อคืนไม่สบายเป็นอะไรหรือเปล่าถึงกอดเราทั้งคืนเลย เมื่อคืนเธอเดินออกไปข้างนอกทำไมล่ะเราเดินไปตามหาเธอหายังไงก็ไม่เจอ อยู่ดีๆเธอก็กลับมาห้อง เพื่อนของนาได้แต่มองหน้านาและไม่ได้ตอบเอาแต่ คิ้วขมวดและสักพักก็พูดว่า นี่นาเราไม่ได้ไปไหนเลยนะเราก็นอนอยู่ที่เตียงนี่แหละ มีอะไรหรือเปล่า นาได้ยินดังนั้นก็ไม่รู้จะตอบเพื่อนอย่างไรได้แต่คิดในใจว่าสิ่งที่ตัวเองเจอเมื่อคืน ต้องไม่ใช่คนแน่ๆ นาตอบเพื่อนกลับไปว่า เราคงฝันไปเองนั่นแหละฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็เดินจากวงสนทนาไป เราทั้งสอง อาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็เตรียมตัวออกไปหาอะไรกินกัน วันนี้เป็นวันเสาร์ไม่มีเรียนพอเดินถึงชั้นหนึ่งผ่านหน้าห้องยายเจ้าของหอ ยายเดินมาทักทายและถามว่าจะไปไหนกันแต่เช้านากำลังอ้าปากจะบอกยายว่าจะออกไปข้างนอกแต่ยายชิงพูดก่อนว่าวันนี้ยายทำโจ๊กไว้เยอะเลยมากินด้วยกันสิ นายังไม่ทันตอบกลับเลยเพื่อนของนาก็เดินไปกอดยายแล้วก็ตามยายไปที่ห้อง ยายตักโจ๊กมาให้เราสองคนกินนากินโจ๊กคิดในใจว่ารสชาติที่ยายทำโคตรแย่มากเลย ทั้งคาวทั้งเหม็น ในโจ๊กก็ไม่มีหมูเด้งเลยสักชิ้น นากินไปได้คำเดียวแล้วก็วางช้อนลงก่อนบอกยายว่านาไม่ชอบกินโจ๊กค่ะ ยายหันมามองหน้าแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรส่วนเพื่อนของนาชมว่ายายทำโจ๊กอร่อยมากกินไปยิ้มไปเหมือนคนอารมณ์ดี ผิดกับนาที่เอาแต่นิ่งเงียบเพราะสายตาของยายที่มองเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อนายังไงอย่างนั้น จนเวลาผ่านไปประมาณอาทิตย์กว่าๆนาสังเกตว่า เพื่อนของนาชอบลุกขึ้นจากที่นอนประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง นาแอบดูพฤติกรรมที่เพื่อนทำด้วยการแกล้งหลับก่อนและตื่นขึ้นมาจนมาถึงวันพระพอถึงเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งเวลาเดิม วันนี้เพื่อนนาไม่ตื่นขึ้นมา มีแค่นาปวดฉี่ตอนนั้นจึงลุกเข้าไปเข้าห้องน้ำแต่ในเวลานั้นรู้สึกเหมือนมีใครเดินตามหลังมา นาหันไปดูถึงกับตกใจเพราะคนที่เดินตามหลังนามานั้น คือเพื่อนของนานั่นเอง แต่เมื่อกี้นาสังเกตว่าเพื่อนยังนอนหลับสนิทอยู่เลยนาจึงถามเพื่อนไปว่า จะเข้าห้องน้ำเหรอถ้างั้นรอแป๊บนะแล้วขอเข้าก่อน แต่เพื่อนตอบกลับมาด้วยสีหน้าเฉยๆว่าไม่จะเข้าด้วยกัน นาตอบกลับไปว่าจะบ้าเหรอไม่ได้จะเข้าด้วยกันได้ยังไง ถึงเราจะเป็นผู้หญิง เราก็อายนะ เพื่อนของนาก็ได้แต่พูดคำเดิมว่าจะเข้าด้วยกัน ทำให้นาโมโหมากจึงไม่ได้เข้าห้องน้ำ ได้แต่ทนกั้นเอาไว้และเดินกลับไปนอนที่เตียง ระหว่างที่นาเดินกลับไปที่เตียงนอน สายตาของนาก็ก้มมองลงไปที่พื้น ซึ่งบนพื้นเต็มไปด้วยแป้งสีขาว บนแป้งสีขาวมีรอยเท้าเต็มไปหมดนามองหันกลับมาที่เพื่อนรู้ได้ทันทีเลยว่ารอยเท้านี้เป็นของใคร เพราะจุดที่เพื่อนนายืนอยู่นั้นเต็มไปด้วยแป้งที่พื้น นาจึงหันไปด่าเพื่อนด้วยความโมโหว่า แกเล่นอะไรของแกเนี่ยเอาแป้งมาเทพื้นทำไม เพื่อนของนาไม่ตอบ ได้แต่ยืนยิ้มและเอามือจุปาก แล้วก็พูดขึ้นว่าจุจุจุอย่าเสียงดังสิ แล้วสายตาของเพื่อนก็มองมาที่ประตู นาในตอนนี้สติเริ่มแตกกระเจิงแล้ว แต่ก็พยายามยืนนิ่งหัวใจเต้นแรงมากจนหายใจแทบไม่ออก นามองเพื่อนไปที่ยังประตู แต่เพื่อนก็เดินผ่านไป แล้วก็เปิดประตูออกพร้อมพูดว่า นาเข้ามาสิเธอออกไปทำอะไรข้างนอกนาที่ได้ยินแบบนั้นยิ่งแทบช็อก นาตะโกนถามเพื่อนไปด้วยน้ำเสียงที่สั่นว่าแกเป็นบ้าอะไรเนี่ยฉันยืนอยู่ตรงนี้แกอย่ามาแกล้งฉันสิวะ ฉันกลัวแล้วนะ แต่เพื่อนก็ไม่ได้ตอบ พอผ่านไปประมาณ1 นาทีเพื่อนก็ปิดประตูเดินมานอนที่เตียงแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ทิ้งให้นายืนร้องไห้ด้วยความกลัว และเสียสติอยู่ กับที่คนเดียวและในคืนนั้นนาก็ไม่ยอมนอนค่ะ นาโทรหาแม่ทั้งคืนและก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้แม่ฟัง และแม่ก็บอกว่าพรุ่งนี้เช้าจะมาหาที่หอพร้อมกับพ่อ รวมถึงพี่ชายของเพื่อนด้วย เมื่อครอบครัวของนาและเพื่อนมาถึง ก็ได้เช่าห้องเพิ่ม โดยบอกว่าจะพักที่นี่แค่3 คืน ห้องที่ได้อยู่ชั้น2ค่ะ โดยให้พี่ชายพ่อของเพื่อนอยู่อีกห้องที่เช่าใหม่ ส่วนแม่ของนากับแม่ของเพื่อนมาพัก กับเรา2 คนอยู่ที่ชั้น4วันแรกทุกอย่างเป็นไปตามปกติค่ะเพื่อนไม่มีอาการแปลกๆใดๆแสดงออกมา เวลาเจอคุณยายเพื่อนก็ไม่เข้าไปกอดแขนเหมือนตอนที่อยู่กับนา2 คน นารู้สึกแปลกใจมาก จึงหาเวลาที่เพื่อนหลับตอนกลางคืนหรือแม้แต่ตอนช่วงเช้าประมาณเกือบเที่ยงนาจะปรึกษาเรื่องนี้กับทุกๆคน ฝั่งพ่อแม่พี่ชายรวมถึงแม่ของนาก็รู้สึกว่าเพื่อนมีอาการเปลี่ยนไป ชอบนอนผิดปกติและบ่นว่าเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา จะชวนไปไหนก็ไม่ไปค่ะ เอาแต่นอน ปกติเพื่อนของนาจะเป็นคนที่ไม่ชอบนอนตอนกลางวันสักเท่าไหร่ พี่ชายของเพื่อนเลยเสนอความคิดขึ้นว่า ให้พาเพื่อนของนากลับไปที่บ้านต่างจังหวัด ไปให้หลวงตาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น โดนของไหม เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้น ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ากลับไป โดยตอนแรกนาคิดว่านาจะไม่กลับไป แต่แม่นาบอกให้กลับไปด้วยกันตอนนี้เลย นาเลยตอบตกลงไป เมื่อพูดคุยกันเสร็จแล้ว นาก็ขอตัวลงมาที่ร้านสะดวกซื้อ เพื่อซื้อน้ำขึ้นไปไว้กิน และพี่ชายของเพื่อนก็ลงมาด้วย ระหว่างทางที่เดินลงมา นาก็เจอคุณยาย มายืนดักรอตรงหน้าทางเดินลงบันได นากับพี่ชายของเพื่อนก็หันมองหน้ากันแบบแปลกๆ บรรยากาศตอนนั้นเริ่มอึดอัดขึ้นมาแบบไม่ทราบสาเหตุค่ะ ทั้งๆที่ไม่มีใครพูดอะไร แต่ในหัวใจเต้นแรงมาก นาจึงทำเป็นไม่สนใจและเดินลงมา ตอนนั้นที่กำลังผ่านร่างคุณยายไป หูของนาได้ยินเสียงพูดขึ้นว่า มึงมาเสือกเรื่องของกูทำไม เสียงนั้นไม่รู้มาจากไหน เพราะนาหันไปดูที่ยายก็ปกติค่ะ คุณยายเดินหลบทางให้เราสองคนไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นากับพี่ชายของเพื่อนเดินออกมาจากหอพักได้แล้ว พี่ชายของเพื่อนก็หันมาถามนาว่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหม นาก็รีบหันกลับมาหาพี่ชายเพื่อนและรีบพยักหน้าเป็นคำตอบว่าได้ยิน หลังจากที่ได้ยินคำตอบของนา พี่ชายของเพื่อนก็ทำหน้านิ่วคิ้วขมวดและบอก นาว่าอย่าเพิ่งบอกเรื่องนี้กับทุกคน และบอกนาว่าคืนนี้ให้นาดูแลเพื่อนนาให้ดี นาฟังแล้วนาก็เริ่มแปลกใจค่ะ ว่าทำไมพี่ชายของเพื่อนถึงพูดแบบนั้น จนมาถึงตอนกลางคืน ช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มจะเข้าเที่ยงคืน เพื่อนของนาก็ลุกขึ้นมาอีกครั้ง และจะออกจากห้องไป นาจึงรีบปลุกแม่ให้มาดูเพื่อน เมื่อทุกคนตื่นขึ้นมาก็รีบวิ่งไปจับเพื่อนนา แต่กลับถูกสะบัดล้มลงกับพื้น ทำให้เพื่อนออกจากห้องไปได้ แต่รอบนี้เซอร์ไพรส์ตรงที่ว่า ด้านหน้าประตูเป็นพ่อกับพี่ชายยืนดักรอไว้แล้ว ทั้งสองขวางเพื่อไม่ให้เพื่อนนาออกจากห้องไป จนเพื่อนพูดขึ้นมาว่าหลบไป ฝั่งพี่ชายของเพื่อนก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่ดุเหมือนกันว่ากูไม่หลบ จะทำไม จะเอาน้องกูไปไหน คิดว่ากูจะยอมเหรออีแก่ ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างนิ่งเงียบไปให้กับคำพูดของพี่ชายเพื่อนค่ะ แต่เหตุการณ์ก็กลับมาเป็นปกติหลังจากที่พี่ชายเพื่อนพูดออกมา เพื่อนของนาก็เดินกลับไปนอนที่เตียงแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ และคืนนั้นทั้งคืนทุกคนก็มานั่งเฝ้าเพื่อนจนถึงเช้า พอถึงตอนเช้าพี่ชายกับพ่อเพื่อน ก็ไปหายายเจ้าของหอเพื่อเช็คเอาท์ออกไปเวลาตอนประมาณ 6 โมงเช้าค่ะ ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นจนน่าแปลกใจ อีกอย่างไม่มีใครพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้อีกเลย หลังจากที่เดินทางมาถึงบ้านต่างจังหวัดก็เป็นเวลาค่ำแล้วค่ะ จึงพาเพื่อนไปหาหลวงตาที่วัดไม่ได้ แม่ของนาก็ได้ให้นามานอนอยู่ที่บ้านเพื่อน ส่วนแม่เดินทางกลับบ้านไปต่อ พอดีว่านากับเพื่อนเป็นคนจังหวัดเดียวกัน แต่อยู่คนละตำบลค่ะ ระยะทางห่างกัน 3-4 โล เมื่อมาถึงบ้านทุกคนก็ต่างอาบน้ำกินข้าวและพักผ่อนกันตามปกติ ส่วนเพื่อนของนาก็ยังไม่มีอาการใดๆแสดงออกมา นอกจากเดินมานั่งลงข้างๆและกอดแขนนาพอพูดว่าคิดถึงคิดถึงมากๆ นาซึ่งมีอาการเหนื่อยล้าจากการเดินทางตอนนั้น ก็ไม่ได้เอะใจหรือสนใจอะไรมาก จึงให้เพื่อนกอดแขนอยู่แบบนั้น จนถึงเวลาเข้านอน นามานอนในห้องของเพื่อนกับแม่เพื่อน โดยให้เพื่อนนอนตรงกลาง และเวลาก็ล่วงเลยไปจนถึงตอนดึก นาก็ไม่รู้ด้วยค่ะ ว่าตอนนั้นประมาณกี่โมง แล้วเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ตอนนั้นจำได้ขึ้นใจเลยค่ะ จำได้มาจนถึงทุกวันนี้ ตอนที่นานอนอยู่นาหลับตานะคะ แต่มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีคนมาลูบหน้าของนา ซึ่งนาแค่รู้สึกแต่ยังไม่ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาดูเพราะง่วงมาก ช่วงเวลาที่สัมผัสนั้นกำลังลูบไล้ใบหน้าของนา หูของนาก็ได้ยินเสียงกระซิบของผู้ชายคนหนึ่งพูดว่ากำลังตกอยู่ในอันตราย รีบตื่นขึ้นมา เสียงนั้นเป็นเสียงที่เบาและเยือกเย็นมาก เมื่อนาได้ยินเสียงแบบนั้นแล้ว นาก็รีบลืมตาขึ้นมาทันที ภาพที่ปรากฏตรงหน้าของนาตอนนั้นทำให้นากรีดร้องออกมาอย่างเสียงดังค่ะ เพราะคนที่อยู่ตรงหน้านานั้นเป็นคุณยายเจ้าของหอซึ่งมีใบหน้าเหี่ยวย่น ผมสีขาว ยาวสยาย เป็นภาพที่น่ากลัวจนอธิบายไม่ถูกค่ะ และเสียงร้องของนาก็ดังมาก ดังพอจะทำให้พี่ชายและพ่อของเพื่อนถีบประตูห้องเข้ามา รวมถึงแม่ของเพื่อนก็รีบลุกขึ้นมาโผล่เข้าไปกอดนา นาร้องไห้จนเสียงสั่นและพูดไม่รู้เรื่อง จนพี่ชายของเพื่อนรีบวิ่งเข้ามาเขย่าร่างของนาและบอกให้นาท่องคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธไว้ ซึ่งปากของนาก็พูดตามโดยอัตโนมัติค่ะ เมื่อนาเริ่มมีสติกลับมา นาก็โผล่ไปกอดแม่ของเพื่อนและชี้ไปข้างหน้าว่าผีผีผีหลอกค่ะ ทุกคนที่อยู่ตรงหน้าพยายามถามนาว่าเห็นอะไร นาบอกว่าเห็นยายเจ้าของหอตามมา นาพูดออกไปแบบไม่เป็นคำ พ่อเพื่อนก็เลยบอกว่าคืนนี้ไม่ได้การแล้ว ห้ามทุกคนนอนจนถึงเช้า ยกเว้นเพื่อนของนาที่ยังไม่ตื่น และยังคงนอนนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในช่วงเวลาที่ทุกคนนั่งรอให้ถึงเช้าอยู่นั้นเวลาก็ล่วงเลยไปประมาณ ตีสอง จู่ๆบริเวณรอบบ้านก็มีเสียงแมวร้องโหยหวน เป็นเสียงที่ร้องเจ็บปวดจนแทบขาดใจค่ะ เป็นเสียงร้องที่ฟังดูแล้วน่ากลัวบอกไม่ถูก ตามด้วยเสียงหมาหอนรอบหมู่บ้าน จนเสียงเริ่มเข้ามาที่ซอยที่บ้าน และเสียงหมาหอนก็มาหยุดอยู่ตรงที่หน้าบ้านของเพื่อนรวมถึงเสียงแมวด้วย ตอนนั้นทั้งเสียงแมวเสียงหมาหอนทำให้นากลัวจนไม่กล้าลุกออกจากที่เลยค่ะ ฝั่งพี่ชายและพ่อของเพื่อนก็หันมามองหน้ากัน ไม่นานพี่ชายเพื่อนก็พูดว่ามันตามพวกเรามาแล้วจริงๆ พ่อเพื่อนได้ยินแบบนั้น ก็ตอบกลับไปว่า อืม ส่วนนากับแม่เพื่อนก็ได้แต่ทำหน้าสงสัย ไม่แม้แต่จะเอ่ยถามออกมาค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ว่ามันคืออะไร และตามมาทำไม ในระหว่างนั้นเองพี่ชายของเพื่อนก็ตะโกนออกไปใส่หมาและแมวที่หอนร้องสลับกันด้วยน้ำเสียงที่ดุว่า ถ้ามึงไม่หยุดร้อง กูจะเอาค้อนไปทุบหัวมึง พูดจบเสียงร้องนั้นก็หายไปค่ะ แต่ร่างของเพื่อนนาก็กระตุกจนทุกคนต้องรีบวิ่งเข้ามาดู และพยายามปลุกเพื่อนให้ตื่น ขึ้นมาแต่ไม่ได้ผลค่ะ เพื่อนไม่ตื่นแต่หายใจแรงอยู่ ทางแม่เพื่อนก็ได้แต่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น สถานการณ์ตอนนี้คับขันมากค่ะ ทุกคน ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ต่างคนต่างเริ่มสติแตกและโมโห จนพี่ชายของเพื่อนรีบวิ่งออกจากห้องไป พร้อมกลับมาในห้องด้วยขันที่มีน้ำค่ะ และเอาขันนี้สาดเข้าที่ร่างของน้องสาว ทำให้ร่างของเพื่อนหยุดกระตุก แต่สิ่งที่น่าแปลกที่ตามมานั้นก็คือตรงคอของเพื่อนมีรอยแดงคล้ำ คล้ายถูกคนบีบคอ เมื่อทุกคนเห็นแบบนั้นแล้วก็ยิ่งทำตัวไม่ถูก เพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปค่ะ เวลานั้นเองก็ดึกมากแล้ว นอกจากนั่งรวมตัวกันเป็นกลุ่มเพื่อรอให้ถึงเวลาเช้า ในคืนนั้นกว่าจะถึงเช้าเราทุกคนก็เจอเรื่องราวที่แปลกประหลาดมากค่ะ ทั้งเสียงคนเดินรอบบ้าน ทั้งเสียงของตกในครัว หรือแม้แต่เสียงของหนักๆตกลงใส่บนหลังคาบ้าน แต่ทุกคนก็ได้แต่นิ่งเงียบไม่พูดจาอะไรกัน พอถึงเวลาประมาณ ตีห้า ใกล้6 โมงเช้าแล้ว พี่ชายเพื่อน พ่อเพื่อนแม่เพื่อนรวมถึงนาก็พากันสลับไปเข้าห้องน้ำแต่งตัว เพื่อพาเพื่อนไปวัด ไปหาหลวงตาค่ะ แน่นอนว่าเพื่อนไม่ยอมไปเด็ดขาดจนพ่อของเพื่อนจึงตัดสินใจพาหมอธรรมสายขาวที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเข้ามาดูอาการเพื่อนที่บ้านตอนกลางคืนเพื่อนนานอนไม่ได้สติ พอตอนเช้าเพื่อนนาตื่นขึ้นมาเหมือนคนปกติแต่ไม่ยอมไปวัด หลังจากที่พ่อของเพื่อนพาหมอธรรมสายขาวที่เก่งวิชาอาคมมาที่บ้านยังไม่ทันที่จะก้าวเข้าบ้านหมอธรรมคนนั้นก็หยุดอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าและมองเข้าไปรอบๆบ้าน ก่อนจะหันหน้ามาหาพี่ชายของเพื่อนที่เดินตามหลังมาติดๆตอนนั้นนานั่งอยู่บนโซฟาด้านในโถงบ้าน กับแม่ของเพื่อนและก็เพื่อนที่นั่งอยู่เพื่อนที่เอาแต่นั่งจ้องมองไปด้านนอกด้วยแววตาที่ดุและไม่กระพริบตาฝั่งนาเองก็ไม่รู้ว่าข้างนอกคุยอะไรกัน เพราะนาเอาแต่จ้องหน้าเพื่อนจนกระทั่งผ่านไปสัก10 นาทีหมอธรรมคนนั้นก็เดินผ่านหน้าประตูบ้านเข้ามาค่ะ ส่วนพ่อกับพี่ชายของเพื่อนก็ไม่ได้เดินเข้ามาด้วยกันนะคะรออยู่ด้านนอกตรงทางเข้าประตู ซึ่งไม่รู้ว่ารออะไร ทันใดนั้นเองเพื่อนของนาก็ลุกขึ้นยืนและจะเดินเข้าไปหาหมอธรรมสายขาวคนนั้นด้วยสีหน้าแววตาที่จะเอาเรื่อง แม่เพื่อนกับนาก็ลุกขึ้นตามไปและวิ่งไปหวังที่จะช่วยกันจับแขนเพื่อนเอาไว้แต่ยังไปไม่ถึงเพื่อนก็หันหน้ามาทำตาใส่จนนาต้องรีบหยุดฝีเท้าและวิ่งไปด้านแม่ของเพื่อนก็เหมือนกันค่ะเพราะสายตาที่มองมานั้นน่ากลัวมากเป็นสายตาที่แข็งกระด้างเหมือนจะกินร่างกายของเราได้เลยค่ะหลังจากที่นากับแม่เพื่อนหยุดอยู่กับที่ เพื่อนของนาก็หันไปตะโกนใส่หมอธรรมคนนั้นว่าจะเสือกเรื่องของกูทำไม ต่อให้มาช่วย ก็ช่วยมันไม่ได้หลีกทางกู ฝั่งหมอธรรมก็เอาแต่ยืนนิ่งไม่พูดจาอะไร จะมีแต่เพื่อนของนาที่พูดออกมาไม่เป็นภาษา บางภาษาก็เหมือนเป็นภาษาอื่นฟังไม่ออก และบางครั้งก็ร้องไห้ออกมาขอให้คนช่วยบางครั้งก็หัวเราะ พร้อมกับเอียงคอไปมา ก่อนจะใช้มืออีกข้างหนึ่งยกขึ้นและจะทุบเข้าที่ท้องตัวเองหนึ่งครั้งครั้งที่สองกำลังจะทุบเข้าไปที่ท้องอีก พ่อกับพี่ชายของเพื่อนก็วิ่งเข้ามา รวมไปถึงชาวบ้านที่เป็นผู้ชายอีก3 คน ช่วยกันจับ และเอาสายสิญจน์เส้นยาวมาพันรอบตัวของเพื่อนไว้ค่ะส่วนแขนที่ยกขึ้นพี่ชายของเพื่อนก็เอาใบหนาดยัดใส่ไว้ในมือและพันด้วยสายสิญจน์อีกรอบด้านเพื่อนของนาก็ได้แต่ดิ้นทุรนทุรายไปมาและร้องออกมาอย่างเจ็บปวดค่ะ ผู้ชาย5 คน ต้านแรงเพื่อนของนาแทบไม่ไหว เพราะเพื่อนดิ้นแรงมาก ส่วนหมอธรรมคนนั้นก็ได้แต่เดินไปเดินมา เอาน้ำในขันกรอกลงปากของเพื่อนนา จนเพื่อนนาสำลักออกมา แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจมากก็คือ สิ่งที่สำลักออกมานั้น มันมีเส้นผมสีขาวจำนวนมากปนอยู่กับอ้วก ที่เพื่อนอ้วกออกมาทำให้บรรยากาศที่อยู่ตรงนั้นอบอวลไปด้วยกลิ่นเหม็น นาเอกก็แทบจะอ้วกออกมาเหมือนกันค่ะ หลังจากที่อ้วกเสร็จเพื่อนก็หยุดดิ้นและหลับไป สรุปเพื่อนโดนของค่ะ หมอธรรมบอกว่าที่เพื่อนโดนมันเป็นของเขมรชนิดหนึ่ง ซึ่งคนทำของเขมรใส่น่าจะเป็นยายเจ้าของหอนั่นแหละ แกน่าจะอยากได้ร่างของเพื่อนนาไปเป็นตัวตายตัวแทนหลานแกที่เสียชีวิตไป อันนี้เป็นการเดาส่วนตัวนะคะ หลังจากวันนั้นนาก็ได้ย้ายหอออกไปอยู่ที่อื่น และเพื่อนนาก็พักฟื้นอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดเป็นเวลา2 สัปดาห์ จึงสามารถกลับไปเรียนได้ตามปกติค่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของเขมร ขอขอบคุณที่รับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ด้วยเด้อ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ